ไม่ใช่บอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นเรื่องที่ base จากหลักฐานที่จับต้องได้จริง ยอห์นบทที่ 18 นะครับพระเยซูถูกสัมภาษณ์ในต่อหน้าบัลลังก์ของปีลาต ปีลาตถามว่าเจ้าเป็นกษัตริย์ของชาวยิวนั้นหรือเจ้าเป็นกษัตริย์หรือ พระเยซูหันไปตอบเท่มากพระเยซูหันไปตอบว่าใช่เราเป็นกษัตริย์ แต่อาณาจักรของเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้อยู่บนสวรรค์ ทำไมคนหนึ่งคนต้องโกหกให้ตัวเองตายด้วยครับ แล้วพระเยซูประกาศตัวเองว่าฉันเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อมีลูกมีภรรยาฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานรวยๆนะครับไม่ใช่นะครับ passion ของฉันไม่ใช่เงิน passion ของฉันไม่ใช่ชื่อเสียงแต่ passion ของฉันคือไปตายบนไม้กางเขนเพื่อมาไถ่บาปให้คนทั้งโลกก่อนที่พระเยซูจะสิ้นพระชนม์นะฮะพระเยซูบอกว่า finish ทำสำเร็จแล้ว ถ้าเราเป็นแม่เนี่ยเรารักลูกไหมครับ ถ้าพระเยซูเป็นแค่ crazy guy แม่ต้องมาขวางแล้วอาณาจักรโรมันลูกฉันติงตองค่ะปล่อยไปเถอะค่ะ พระแม่มารีกราบลูกตัวเองและเรียกลูกตัวเองว่าฮอกคูลิออสมูสฮอกเทออสมูส องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ แม่กราบลูกแล้วบอกว่าลูกเป็นพระเจ้า What for น้องชาย เจมส์ยากอบ ถ้าวันนี้คุณมีพี่ชายอ่ะคลานตามมันออกมาถูกไหมครับแม่พระแม่มารีบอกว่าแกเนี่ยเกิดขึ้นจากฉันกับพ่อเธอเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันนะ แต่พี่ชายเธอเนี่ยฉันไม่ได้มีอะไรกับพ่อเธอพระเจ้าให้มา แล้วเขาเป็นคนคนนั้นแหละที่เป็นพระเมสสิยาในคำทำนาย ยากอบไม่เชื่อเรื่องพระเยซูเลยครับจนวันที่พระเยซูถูกตรึงตรงไม้กางเขนยากอบก็ไม่เชื่อ และยากอบก็เซ็งพระเยซูด้วยอยู่บ้านไม่เป็นสุขเลยมาเคาะอีกแล้ว เอาคนตาบอดมาให้วางมือแล้ว อยู่ไม่เป็นสุขอ่ะแล้วก็แบบไม่โอเคกับพี่ตัวเองอ่ะคิดออกไหมฮะ จนวันที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ยากอบไม่ได้โผล่นะครับตอนนั้น แล้วพระเยซูก็เสด็จไปให้ยากอบดูตามคำทำนายว่าฟื้นขึ้นมาจากความตายยากอบเห็นพระเยซูยากอบก็บอกว่าฮอกคูริออสมูสองค์จอมเจ้าชีวิตของข้าพระองค์โทมัสไม่เชื่อเลย ต้องเห็นถึงเชื่อ วันที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนโทมัสก็ไม่เอาหดหัวหนีไปหมด แล้วโทมัสกำลังนั่งอยู่เศร้าอยู่ว่ายังไม่เชื่อพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดด้วยซ้ำเชื่อเป็นพระอาจารย์ ที่เราเคารพนับถือหนึ่งคนจากไปแล้วพระเยซูเสด็จมานี่เขาเป็นคำพยานที่ให้ไว้ในศาลซานเฮเดรียนนะ พระเยซูเดินมาแล้วก็ยื่นมือมาแล้วบอกโทมัสจับที่มือเราสิ โทมัสจับที่มือพระเยซูมีรูอยู่ แล้วโทมัสก็คุกเข่าแล้วก็บอกว่าฮอกคูลิออสมูสฮอกเทออสมูสโทมัสเก็บของแพ็คของทันทีเดินทางมาที่อินเดีย ไปตายที่ชนาย เมือง ทามินาดู ตอนนี้ก็มีวิหารของเขาที่นั่น ตายยังไงถูกหอกแทง ยากอบน้องพระเยซูถูกโยนมาจากพระวิหารชั้นบน นะครับแล้วไม่ตายแล้วก็โดนเครื่องทรมานทุบซ้ำ ส่วนเปโตรนี่ถูกตรึงกางเขนแต่ upside down คว่ำหัว แล้วตอนที่โดนคว่ำหัวบอกว่า I'm not worthy to die like my Lord ฉันไม่คู่ควรที่จะตายเหมือนพระเยซูคริสต์ขอตายที่แบบไม่เหมือนพระเยซูอ่ะขอตายแย่กว่าพระเยซูอ่ะ สมมติว่าคุณจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไงเนี่ย สมมติพี่คนนี้นะฮะมานอนบ้านผมมาอยู่กับผมสัก3 ปี อัน1 ปีรู้สันดานผมไหมครับ รู้ไหมครับผมชอบอาบน้ำหรือไม่ชอบอาบน้ำรู้ไหม สาวกเดินกับพระเยซู3 ปีครึ่งหลังชนจมูก ตามพระเยซูทุกวันนะครับผู้ที่อยู่ใกล้พระเยซูที่สุดควรจะเป็นพยานที่จะบอกว่าพระเยซูเป็นของปลอมมากที่สุด คำถามคือถ้าวันนี้คุณอยู่ในแก๊งพระเยซูยุคนั้นนะฮะ เชื่อพระเยซูถูกฆ่าจับคุณมาเนี่ย แล้วบอกว่าแค่สารภาพความจริงว่าบอสแกต้มตุ๋นแกก็รอดแล้วได้กลับบ้านไปอยู่กับลูกกับเมียแล้ว ไม่อย่างนั้นจะถูกต้มอยู่บนน้ำร้อนเหมือนยอนโดน เป็นเราทำไงครับเอาจริงต่อให้พระเยซูเป็นพระเจ้าจริงเราจะโกหกด้วยซ้ำถูกไหมฮะ เพื่อตัวเองรอดถูกไหมครับ แต่สาวก12คนยอมพลีชีพเพื่อที่จะยืนยันว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเพื่อให้ข่าวประเสริฐมาถึงผมวันนี้ที่ยืนพูดกับทุกคนวันนี้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงๆ Roman Empire เกลียดพระเยซูมากจับฆ่าหมด ใครเชื่อพระเยซูจับเผา เอาสิงโตมาฉีกร่างเลย แต่พอเขาฆ่าพระเยซูจบคำทำนายที่อยู่ในศาสนศาสตร์บอกว่าในพระธรรมมีคาแล้วก็พระธรรมสดุดีบอกว่า พระผู้ช่วยรอดจะเกิดในตระกูล ดาวิด มาในเผ่ายูดาห์เกิดในเมืองเบธเลเฮมดูซิว่าใช่ไม่ใช่ ในพระธรรมเซคาริยาบอกว่าจะมีการทรยศโยนเงินเข้าไป30แผ่น30เหรียญนะที่ยูดาห์ทรยศ บทที่12บอกว่าถูกแทงให้เป็นรู ตายบนไม้ ตายบนไม้เขาจะคิดว่าตายแบบถูกผูกคอตายหรือเปล่า เพราะยุคนั้นที่มีการทำนายยังไม่มีไม้กางเขน แล้วพระธรรมแดเนียลบอกว่าถ้าตายวิหารจะถูกทำลาย แล้วพระเยซูก็ไม่ใช่คนบ้าครับ เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนภายใน 6-9 ชั่วโมงนั้นแผ่นดินไหวใหญ่ที่อิสราเอล ม่านวิหารถูกฉีกขาดครึ่ง อาณาจักรโรมันเลยประกาศตัวเองว่าฉันกลับใจแล้วและทุกวันนี้ก็เป็นศาสนาโรมันคาทอลิก อาณาจักรโรมันก็ confirm ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า คราวนี้ เกี่ยวอะไรกับเรา เรารู้ไหมครับว่าความดีหักล้างความไม่ดีไม่ได้เรารู้ไหมครับ ผมไปปล้นคนมา แล้วผมปล้นเสร็จเนี่ยผมกินมังทั้งชีวิตเลย ผมหนีไปกินมังทั้งชีวิต ลบล้างที่ผมไปปล้นคนไหมครับ ลบล้างไหมครับ เขาว่ากันว่าชีวิตมนุษย์ล้วนเวียนว่ายตายเกิดหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ คนกลับมาเกิดเป็นคนอีกทียังยากเลย บางทีเกิดเป็นยาคูอ่ะ รู้จักยาคูไหม I born to become lactobacillus in yogurt ในรายการต่างๆเนี่ยตายแล้วฟื้นทั่วโลกเนี่ยที่เขาเป็นรู้จักพระเจ้าเนี่ยเขาไปสวรรค์เจอพระเยซูกันหมดนะ แปลกเนื้อรายการประเทศไทยตายทีไรลงนรกทุกคน โอ้ดิฉันถูกลากไปแล้วค่ะ เนี่ยแล้วมีนายนิรยาบาลมาแล้วก็คุกเข่าต่อหน้ายมบาลแล้วก็เป็นปล่องภูเขาไฟคนเป็นล้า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 นคนฝรั่งจีนลาวแขกมารวมตัวกันตายตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมารวมตัวตรงนี้ แล้วก็ถูกพิพากษาเป็นนักโทษคุณจะรวยเป็นนักธุรกิจคุณจะชื่อดังเป็นมีอิทธิพลเป็นมาเฟียหรือเป็นดาราสุดท้ายถ้าคุณมีบาปคุณจบลงที่นักโทษในนรกบึงไฟ พอยคือ พระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อโลกผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรนั้นก็จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดตามคำทำนายจริงๆพระองค์ทรง confirm ให้เรามั่นใจว่าเราเป็นหนทางเราเป็นความจริงเราเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปสู่เบื้องพระหัตถ์ขวาของพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา เราเป็นประตูนั้นผู้ใดที่เข้ามาทางเราก็จะรอด มีอยู่ทีหนึ่งมีสาวกน่าจะเป็นโทมัสนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดถามว่าพระเยซูขึ้นไปข้างบนเนี่ยมีเป็นสวรรค์เป็นยังไงหรอ พระเยซูบอกว่าในนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่มากมายถ้าไม่มีที่อยู่เราก็บอกท่านแล้ว เราจะกลับไปเตรียมที่อยู่ไว้สำหรับพวกท่านเพื่อเราอยู่ที่ไหนพวกท่านจะได้อยู่ที่นั่นด้วย confirm ดินสอต้องมียางลบปากกาต้องมี liquid คนทำผิดต้องมีพระเยซู confirm แล้วไม่มีใครไม่เคยทำบาป และไม่มีใครทำถูกหมด เคยทอดไข่เจียวไหมไหมครับ เคยทำพลาดไหมครับ ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ถ้ายุงกัดเราก็ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ถ้าเพื่อนหลับเราก็ ข้อสามห้ามพูดปด อะไรนะ ถ้าเราตดบอกว่าเปล่าอ๋อ โอ้อย่างนี้นี่เองเนาะนะครับ ที่ผมมาพูดเนี่ยเอาจริงนะเสียงทีนมากนะครับเสียงทีนหรือเสียงทีน เสียงทีนเนี่ยเสียงตีนนะครับคุยเรื่องศาสนาเนี่ยนะครับแต่มาพูดด้วยความรักพระเจ้าบัญชาผม บัญชาว่านี่คือพระมหาบัญชาว่าคริสเตียนต้องออกไปประกาศข่าวประเสริฐเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างของโลก รอดแล้วไม่รอดแค่ตัวเองบอกคนอื่นให้รอดด้วย ฉะนั้นวันนี้ผมจะบอกทุกคนว่าพระเยซูรักคุณ แล้วถ้าคุณเคยทำบาปและเคยทำพลาดไปในชีวิตเหมือนกับผมเหมือนกับหลายๆคนในโลกนี้ไม่มีบาปใดที่พระเยซูให้อภัยไม่ได้ ถึงแม้บาปของท่านจะเป็นดังสีแดงเข้ม มันก็จะกลับกลายเป็นหิมะถึงแม้บาปของท่านเป็นเหมือนผ้าสีแดงมันก็จะขาวดุจดังขนแกะเราเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ กรวดน้ำทำทานเนี่ยแผ่คนอื่นได้เคยได้ยินไหม น้องผมเคยบวชให้พ่อแม่ก่อใช้ผ้าเหลือง ถ้ากรรมดีโยกย้ายได้กรรมไม่ดีก็โยกย้ายได้ ถ้าบุญส่งผ่านได้บาปก็ส่งผ่านได้จะส่งผ่านหน้าใครต้องส่งผ่านในผู้ที่มารับบาปเท่านั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้น คนที่ไปเล่นน้ำวันที่สึนามิเข้าก็ไม่ได้โอกาสจะโดนสึนามิซัด เราซื้อรถหนึ่งคัน ไม่รู้ว่าจะชนวันไหนชนขึ้นมาไม่มีประกันเราก็ต้องจ่ายเอง ถ้ารถยังต้องมีประกันและจิตวิญญาณคุณมีประกันหรือยัง ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาพระเยซูชดใช้ให้เพราะพระเยซูมาตกนรกทั้งเป็นเพื่อเราเพราะพระเยซูรักเราเพราะพระเจ้ารักเรานะครับเคยทำบาปไหมครับ โอเค พอผมบอกว่าข้าแต่พระบิดาเจ้าให้คุณพูดตามว่าข้าแต่พระบิดาเจ้าพูดตามผมจนจบ เสียงดังฟังชัดยกมือได้เลยถ้าอยากยกมือนะครับไม่ต้องอาย พระเจ้ามองอยู่นะครับ ฮาเลลูยานะครับโอเคหลับตาพร้อมกันหลับตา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  หลับตาอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจจากความบาป ขอพระเยซูทรงให้อภัยลูก ขออัญเชิญพระเยซู มาเป็นพระผู้ช่วยรอด จดชื่อของลูก ในหนังสือแห่งชีวิต ถ้าลูกเป็นอะไรไป ลูกไม่ไปตกนรก ลูกจะไปอยู่บนสวรรค์ กับพระเยซู ขออัญเชิญพระเยซู มาเป็นพระเจ้าของชีวิตลูก วันนี้ จนถึงลมหายใจสุดท้ายของลูก จนถึงลมหายใจสุดท้ายของลูก ขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมนปิดตาไว้ก่อนนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงเท Holy Spirit ลงมา แต่ต้องใจทุกคนผู้ที่ไม่เชื่อเขาจะเชื่อเปลี่ยนใจหินให้เป็นใจเนื้อถอดวิญญาณแห่งความสงสัยออกไปวิญญาณที่บอกว่าเขานั้นคู่ควรกับนรกบึงไฟเขาเป็นนักโทษที่ต้องรับกรรมด้วยตัวเองเราขอสั่งให้มันออกไปไม่กลับมารบกวนวิหารของพระองค์ได้อีกพระเจ้าขอพระองค์ทรงเคลื่อนเสาเมฆและเสาเพลิงลงมาเหนือชีวิตของเขาทุกคนเร้าหัวใจของเขาให้เขาอยากวิ่งเข้าโบสถ์อยากอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลและอยากศึกษาว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยรอดและขอพระองค์ทรงปกป้องชีวิตเขาให้วันนี้การรับเชื่อของเขานั้นไม่ใช่เป็นเหมือนการหว่านเมล็ดลงในหินแต่เป็นการหว่านเมล็ดลงในดินที่ดีที่จะ อย่างรากลึกแห่งความเชื่อลงไปไม่มีวันที่ทำลายไปได้แล้วขอให้เขาเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างที่เขาจะไปบอกพ่อแม่เขาไปบอกคนที่เขารักว่าองค์พระเยซูคริสต์ตายไถ่บาปให้กับเราแล้วขอบคุณพระองค์เจ้าเรารักพระองค์อธิษฐานปกป้องร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแชมป์เพลงไบโอแมสอีกครั้งนึงครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพี่น้องท่านที่อยู่กับเราจนถึงวันนี้เราหมดเวลาแล้วจริงๆครับก็